นี่เนาะ แล้วยิงใส่บนนี้ อ๋อได้แล้วได้แล้วตัวนึง ถึกแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้เขาไปลบป่าเนาะ หรือว่าเขาไปยิงกระรอกแหละมาสองคน เขาสินอนพระอูมานี่แหละ นอนบนเก่านี่แหละพี่น้อง นี่ <coughs> เขาสินอนบนนี้แหละ1 วัน 1 คืนเนาะ <coughs> เดี๋ยวนี้เราสิเอาพระอูนี่ <coughs> กันไว้แบบนี้แหละ ถ้าว่าฝนตกนี่เขาสิไปนอนนี่ถ้าว่าฝนบ่ตกนี่เขาสินอนพระอู อยู่ในนี้ นี่บนเฮาสินอนจะเป็น ตัวนี้
Hả?
12 โมงแล้วเฮาสินอน นอนกับพระอูมานี่พักผ่อนหน่อยหนึ่ง ประมาณ ชั่วโมงไปเนาะเฮาสิ ออกไปล่าตัวกะลอเนาะนอนพักผ่อนไปนี่แหละ เจ็บแอวหลายเด้อ เฮาสินอนไปนี่ ถ้าว่าเฮานอนแบบนี้เนาะตอนที่ ฝนตกนี่เฮาสิเข้าไปนอนอยู่ในนี้ตัวนี้ พี่น้องเนาะดีนี้บ่าย 3 โมงแล้ว เฮาสิออกไปล่าตัวกะลอเลยเนาะ อีกผู้หนึ่งไปขึ้นไปทางนี้แล้วนะส่วน PC เนาะจะไปทางนี้เนาะ ไปทางนี้แล้ว ตอนกลางคืนเนาะเฮาสิมาเจอกันอยู่บนนี้บนนอนนี้ บนนอนเฮาสิเป็นบนนี้ นี่ PC จะตามห้อยตัวนี้ไป ถ้าว่าส่วนนี้เนาะจะเป็นส่วนฤดูฝนแล้ว ก็ลำบากนิดนึง บ่ฮู้ว่า จะเห็นตัวกะโลบ่ เนาะ ทีนี้พี่น้องเนาะ ทีนี้เฮา พีซียิงนัดหนึ่งแล้ว กระรอกเนาะ ตัวฮ้อเนาะ ตามต้นไม้ตัวนี้แหละ พีซียิงนัดหนึ่ง ตอนไทยนี่ เราต้องยิงนี่ไทยบ่ได้ให้เบิ่งเนาะ มาไวโพดนะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ามันถืกบ่ถืกเนาะ ยิงถืกเนาะ นี่ ตัวนี้แหละ เฮายิง พีซีเห็นลงมาทางนี้เนาะ แล้วยิงใส่บ่อนนี้ อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้วตัวหนึ่ง ถึกแล้ว นี่ ตัวนี้ กันในเนาะตัวนี้ โอเค ถือว่าได้อาหารคืนนี้แล้ว เดี๋ยวเฮาสิไป ยังบ่ได้มืดเนาะ เฮาสิลงไปทางนี้อีก เอาติดตามเบิ่งไปนะพี่น้องเนาะ ถือว่าได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะ เอาซีลงไปตัวนี้ ลงไปตัวนี้ว่าซีเห็น ผลไม้ ตัวห้อมากินเนาะ เอาซีเฝ้านั่งยิงเนาะแต่ว่า เราต้องลุ้นไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปนำเนาะ คืนนี้ได้ตัวห่อตัวเดียว น่าจะพอกินแล้ว พอคืนนี้แหละเป็นอาหารคืนนี้แหละ ถือว่าได้ตัวเดียวเนาะ ทีนี้เราสิก่อไฟแล้วบนนอนเราจะเป็นบนนี้ นี่ แถวนี้บ่ค่อยมีกระรอกแถวนี้นะ บ่ค่อยมี ก็เลย ยิงได้ตัวเดียว คืนนี้เราสิเฮ็ด แต่งกินเนาะ สินอนบัดนี้แล้วมื้ออื่นเช้าเราค่อยไป ลา ยิงกระรอกตัวใหม่เนาะ ติดตามเบิ่งไปเนาะ เฮ็ดข้าวกินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แล้วก็ใส่ลงไป เวลาเราเข้าป่าเนาะบ่ได้เอาหม้อนึ่งข้าวมาแล้วก็ เฮ็ด ข้าวอยู่ใน กระบอกไม้ไผ่นี่เนาะเติมน้ำลงไปเนาะ เติมให้เต็มเลย เข้าสุดแล้ว
ก็มันคือเรื่อง
ก็ได้เจอตัวอ้วกตัวอ้วก อ๋อ
ปงปะจะปงปง
กินตัวนี้เนี่ย กินข้าวมันกินแล้วก็นอน ตอนเช้าเนาะ สบายดีตอนเช้าเนาะ ก็มีเสียงนกได้ออกแล้ว เสียงนกกำลังตื่น ตอนเช้านี้เนาะ บ่เห็นกระรอกจักตัวเลยพี่น้องเอ้ย เฮาสิไปบ่อนที่เฮาพักแล้วเฮาสิเมี้ยงเครื่องแล้วสิกลับบ้านแล้ว แต่ว่าเอาตัวนี้แหละ เอาใบตัวนี้แหละ ใบตัวนี้เนาะ เฮาสิไปเฮ็ดข้าวกินสักมื้อเช้านี้ ใส่กำบดไม้ไผ่แล้วเฮาสิเฮ็ดนึ่งข้าวกิน ถือว่ามาครั้งนี้เนาะ ได้แต่ตัวฮ้อตัวเดียว เสียดาย แถวนี้บ่ค่อยมีแล้ว กระรอกเลยนะ นี่เฮาสิลงบนนี้ไป ลงบนนี้ไปแล้วเฮาสิไป เฮ็ดข้าวกินเช้าแล้วสิเมือบ้านเลยเนาะ นกก็บ่เห็น กระรอกก็บ่เห็นเลยบ่ค่อยมีแล้ว เด้อมื้อเช้านี้ เฮ็ดข้าวเช้ากินเนาะข้าวเช้ากินหมดแล้วสิเมือบ้านแล้ว นี่อันนี้จะต้นน้ำฮ้อนตัวนี้ แล้วส่วนตัวนี้จะเป็นมอนที่เราเฮ็ดข้าว นี่ เข้าลงไป มอนเรานอน แบบนี้ เดี๋ยวกินข้าวเช้าหมดแล้วสิเมือบ้านแล้ว แถวนี้นะแถวนี้น้ำบ่ค่อยมี ตัวกระรอกเนาะ หรือว่าตัวฮ้อ ไปเด้อพี่น้องเด้อ เอาสิเมือบ้านแล้ว แถวนี้บ่มีหยังเลย ไป กลับบ้านเลยเด้อคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ได้ติตัวฮ้อตัวเดียว
Cái nó rõ nó là cái lấy nó rõ nó đến là nó đến là.